สืบสานรักเพลงไทย เมื่อวานนี้นะคะสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ร่วมกับโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุง และก็หน่วยงานภาคีจัดงานแถลงข่าวค่ะ โครงการเยาวชนสืบสานรักเพลงไทย ปีที่ 2 ซึ่งได้รับเกียรติจากคุณอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย คุณอดุลบุญลึก รองผู้อำนวยการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ คุณนฤมลล้อมทอง กรรมการผู้จัดการโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุง คุณบริพันธ์ชัยภูมิ กรรมการผู้จัดการบริษัทเซเว่นสตาร์สตูดิโอจำกัด คุณวิรัตอยู่ถาวร ศิลปินแห่งชาติ ผู้ควบคุมวงดนตรีเฉลิมราช คุณปัทมนิธิ เสนานรงค์หัวหน้าฝ่ายบริหารเทศกาลรัตนโกสินทร์และก็คณะกรรมการนะคะเข้าร่วมงานแถลงข่าว ซึ่งหลังจากแถลงข่าวเสร็จสิ้นค่ะ มีการแสดงจากวงดนตรีเฉลิมราช และศิลปินต้นแบบ อาทิเช่นคุณโกตุน The Golden Song My Mint 4S มีผักบุ้งหิมพานต์นะคะ แล้วก็ในโครงการในครั้งนี้เนี่ยทางด้านผู้จัดงานอย่างกรรมการผู้จัดการโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุง คุณนฤมลล้อมทองเนี่ยก็มองว่าอยากที่จะเชิญชวนให้เยาวชน อายุไม่เกิน 18 ปีนะเข้าร่วมในกิจกรรมครั้งนี้นะคะในการชิงถ้วยรางวัลเกียรติบัตรแล้วก็เงินรางวัลมูลค่ากว่า100,000 บาทด้วยกันค่ะ
คือปีที่แล้วนะคะเป็นของโครงการที่เราเฉพาะจังหวัดในปริมณฑลเนาะใกล้เคียง แต่ปีนี้เนี่ยเราทำทั่วประเทศก็เลย เป็นโชคดีของเราที่ท่านรองได้มาสนับสนุนนะคะ เพราะว่าจะต้องส่งไปถึงจังหวัดต่างๆ
แล้ว
คือปีที่แล้ว
ขณะที่คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะก็ได้พูดถึงโครงการนี้นะคะว่านี่เป็นโครงการดีๆสำหรับเยาวชน เปิดโอกาสให้เยาวชนได้แสดงความสามารถขยายโอกาสด้านการศึกษาแล้วก็สามารถต่อยอดเป็นอาชีพได้ในอนาคตค่ะ
เพลงไทยมี โดยส่วนใหญ่มีความ ไพเราะมีความหมายที่ดี นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะทำให้เยาวชนเหล่านี้ได้แสดงทักษะความสามารถของพวกเขา แล้วเราก็ได้ความร่วมมือจากทั้งภาครัฐภาคเอกชน เมื่อมี โครงการดีๆเช่นนี้นะทุกคนก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนเพื่อให้ เยาวชนของเราได้บางคนได้มีอนาคตที่สดใส คุณเบิร์ดธงชัยแม็กอินไตย์ ท่านก็เกิดมาจาก เวทีแบบนี้แหละครับนะครับเพลงที่เมื่อกี้น้องร้องเพลงชีวิตละครเนี่ยนะถ้าจำได้ท่านไป ตัวคุณเบิร์ตเนี่ย ร้องเพลงนี้ประกวดสมัย30 กว่าปีก่อนนะครับแล้วก็ทำให้ วันนี้เรามีศิลปินที่โด่งดัง ในระดับ นานาชาติเช่นนี้
เรียกว่าเป็นการอนุรักษ์เพลงไทยอมตะนะคะแล้วก็ยังคงความร่วมสมัยด้วยน้องๆคนไหนสนใจนะคะตอนนี้เขาเปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่ 1 เมษายนจนถึง 15 มิถุนายนนี้สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์ 0909755555 หรือง่ายกว่านั้นค่ะเข้าไปที่ Facebook Fanpage เยาวชนสืบสานรักเพลงไทยค่ะ